คุณพี่ จะทำกับรำพึงมากเกินไปแล้วนะคะ อีซุ่มมันก็เป็นแค่นางทาส ทำไมคุณพี่ต้องไปยกย่องสรรเสริญมันมากขนาดนั้นด้วยคะ
ก็พี่รักชุ่ม พี่ไม่ได้รักเจ้านี่รำพึง
แต่คุณพี่สัญญากับดิฉันแล้วไงคะว่าทั้งชีวิตของคุณพี่อ่ะจะให้ดิฉันดูแล
พี่ทำไม่ได้
คุณพี่ คุณพี่จะไปไหนคะคุณพี่ คุณพี่
เมียสุดที่รักของพี่ น้องชุ่ม ไม่เป็นไรนะ
อย่าเจ้าค่ะท่านขุนเดี๋ยวคุณลำพึงเธอมาเห็นเข้า
ก็พี่คิดถึงนี่ ไม่เป็นไรหรอก พี่เดินมาตั้งไกลแล้ว น้องรำพึงเดินตามมาไม่ทัน
ใครว่าฉันเดินตามมาไม่ทัน คุณพี่ ทำอะไรระวังบัตรสีบัตรเถลิงบ้างนะคะ
น้องรำพึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และนี่มันเรื่องของพี่ พี่รักน้องชุ่ม น้องรำพึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเรา
ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ ฉันก็ต้องได้ด้วยกล ตัวเป็นของกูกายเป็นของกูเสพสมกายกูเพียง จึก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 แต่แต่
จึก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 แต่ดันแต่ดันเฮ้ย
ท่านขุน ท่านขุนเจ้าคะ ท่านขุน
อีชุ่ม นี่แกกล้าเทียบรัศมีกับน้องรำพึงของข้าเหรอ นี่ต้องเอาไปบ่อย
ท่านขุน ทำไมท่านขุนทำกับอีฉันอย่างนี้ล่ะเจ้าคะ
คุณพี่คะ จับมันไปตรงนั้นเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันบอยให้เองคุณพี่จับมันไว้ค่ะ
ได้ เอาเลยน้องรำพึงได้แซ่มาแล้ว
อีทุ่ม ไอ อีคอนทาง
เฮ้ย เฮ้ย
ท่านขุนต้องโดนของแน่ๆ ฉันก็มีคาถาของฉันเหมือนกัน
นะ
นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกชั้นโอ้ม
โอ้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 หนังน้อย
ไหนคาถาของแกไหน คุณพี่คะ กลับมาหาอีฉันเลยค่ะ
อีลำพึง
คุณพี่
อยากจะเทียงอีกเหรอ
คุณพี่ทำกับอีฉันอย่างนี้ทำไมคะ อีฉันเจ็บนะ
ก็ฉันรักน้องชุ่มของฉัน ยังจะเถียงอีกเหรอ ฮะ
สงสัยคาถาของฉันต้องเสื่อม ตัวเป็นของกูใจเป็นของกูเสพสมตัวกู
พี่
ท่านขุน
อีชุด เอาอีกค่ะคุณพี่เอาอีกค่ะ
นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกทุกชั้นเพียง
เอาอีกเอาอีก อีลำปาง ตัวเป็นของกูเพียง
นางเงือกน้อย
ตัวเป็นของกูเพียง
นางเงือกน้อย
ตัวเป็นของกู
โอ๊ ย
นางเงือก
พ่อ จะเสกกันไปถึงไหน เขาว่าปวดหัวตึบตึบตึบแล้วเนี่ย เฮ้ย ว้า โอ้ย
เอ้าคุณพิทักษ์เป็นไมเกรนเหรอครับ
เอาคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปวดตุ๊บๆเลยป่ะครับ
โอ้ใช่ครับโอ้ไมเกรนคืออะไรครับคุณหมอครับ
ไมเกรนคือการปวดศีรษะนะครับที่เกิดจากการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับ มันก็เลยจะปวดตุ๊บ
โอ้
ตุ๊บ
โอ้
ตุ๊บ
โอ้
ตุ๊บนี่เองนะฮะแล้วก็บางคนอาจจะมีอาการนำนะครับ
โอ้อย่างนี้ครับ
เช่นเรื่องของชาตามแขนขานะครับ ลิ้นชานะครับ หรือว่าเห็นแสงวูบวาบเป็นหรือเปล่าครับ
โอ้เป็นเลยครับตอนนี้ครับ
เป็นเลยเหรอครับ อันนี้คล้ายๆบ้าเลยนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีวิธีแก้ไหมครับคุณหมอ
ดีที่สุดเลยนะครับ หลีกเลี่ยงเรื่องของความเครียด พักผ่อนที่เพียงพอนะครับ ระวังกลิ่นที่ฉุนเกินไปนะครับ หรือหอมเกินไปนะครับ รวมไปถึงนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารบางประเภทครับเช่นกาแฟนะครับ
เช่น
ช็อกโกแลตนะครับ เบคอนแฮมไส้กรอกนะครับ กระถินชะอมพวกนี้กินมากๆไม่ดีนะครับ
ไม่ได้
แต่ถ้าเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับครับโอ้ย
ดื่มน้ำเย็นจัดๆเลยครับ แล้วก็อยู่ในมุมสงบครับ ให้ความเย็นมันจี๊ดขึ้นมาถึงหลอดเลือดนะครับ มันจะได้หดตัวไงล่ะครับ
น้ำเย็นช่วยได้เหรอครับ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวหมอช่วยเป่าคาถาก็ได้นะ
มาลองดูครับ
มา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 
นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันโอ้
นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อม โอ้